โอเคมากราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กันกับฮีโร่อย่างอิลูเมียนะครับผมแม่สาวคุณแม่หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ love อิลูเมียเอ้ย love อิลูเมียวะ nerf อิลูเมียเดี๋ยวนี้พอๆกับลอเรียวเลย ก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้หยิบนางมาเล่นเท่าไหร่นะครับผมก็เลยจะลองเอามาเล่นดูนะเห็นว่าแบบโกงนักโกงหนา จะลองดูที่ว่ามันจะขนาดไหนนะครับสำหรับอิลูเมียนะ เซตของก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบ มีหนังสือตัดเลือดนะครับ แล้วก็เจาะกงเจาะกอแล้วก็ ตัวเผานะครับ แล้วก็อะไรประมาณนี้ โอเคก็สำหรับอิลูเมียนะครับก็เป็นฮีโร่แบบ mage ระยะค่อนข้างที่จะไกลเลยนะ การไล่ skill การอะไรแล้วก็มี ultimate ในการแบบเรียกแบบ เหมือนกับเป็นลูกกระสุนจากฟากฟ้า โอเค เจอกับนาตาย่านะครับผม skin นี่สวยว่ะผมยังไม่มีดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมีมากเดี๋ยวอุ๊ยเดี๋ยวเรียวมาเข้าสวยครับ ได้ไหม First Blood สวย เยี่ยม อันนี้ได้ไอตัวอีโมจิของไซตามะมานะครับโคตรเกรียนเลย โอเคมา แล้วก็ส่วนพลังแฝงผมก็จะออกเป็นในเรื่องของพลังแฝงรวยนะครับผม เพราะว่าคิดอะไรไม่ออก mage carry ถ้า แบบไม่มีพลังแฝงที่อยากจะใช้นะครับ เอาพลังแฝงรวยมาก็น่าจะตอบโจทย์มากที่สุดนะ มันเป็นแบบของจำเป็นสำหรับพวกสายนี้นะ เพราะมันต้องการเงินแล้วก็ต้องการของในการเร่ง damage นะ จะดีมาก โตโร่ไม่กลับเลยจ้าสวยงามเฮ้ยได้นะ ได้นะนาตาย่าผม stun ให้แล้ว โอเค เข้าครับ เข้าต่อเลย สวย อู้ เข้าดีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแพนด้ามาจากไหนวะ โอเคแพนด้าฟาร์มเหรอ ฟาร์มเหรอ stun ไปอีกหนึ่งที สวยครับนาคอส นาคอสจริงๆก็ โอ้ย มีคนยังหยิบมาเล่นอีกเหรอวะ จริงๆ มันค่อนข้างเล่นยากอะในหลายๆอย่าง เดี๋ยวนี้ นาคอสตั้งแต่มีอันนั้นอะ Dimension Breaker มาขายอะ หลังจากนั้นคือพอปรับ patch ใหม่เป็น patch ใหม่ๆเนี่ย แม่งไอ้ยิ่งไอตัวแบบ การหาเงินโดน nerf แล้วพวกนาคอสเลยเกิดยากด้วย และแถม damage มันก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น ค่อนข้างเล่นยากเล่นเหนื่อยนาคอส ถ้าชอบก็ยังเล่นได้ครับแต่ว่าถ้าเล่นจริงๆก็เล่นเหนื่อย ก็เลยหลังจากนั้นไม่ค่อยได้เล่นเลยนาคอส โอเคครับเดี๋ยวไปทำจังหวะให้เพื่อนอะไรก่อนนะครับผมตอนนี้ผมได้มาทุกอย่างแล้วนะครับ skill ulti ก็เพิ่งใช้ไป แล้วก็นาตาย่าว่ะ ถอยไปก่อนถอยไปก่อนอู้เดี๋ยวโอ้โหแม่งแรงว่ะ พยายามอย่าโดนไอตัว ลูกไฟของนาตาย่าเลยนะเนี่ย ชุดหนึ่งก็หายเหมือนกัน อิลูเมียจริงๆก็เหมือน mage ทั่วไปเลยครับค่อนข้างบางนะ ก็เลยแบบรูปแบบการใช้ skill ก็อาจจะต้อง ไกล พอสมควรเลย ไกลแบบหาจังหวะแล้วก็ใช้เสร็จได้ก็ถ้ามีจังหวะเข้าไปได้ก็เข้าครับถ้าเข้าไม่ได้ก็ออกมาดีกว่า หาจังหวะให้เราเล่นง่ายๆเล่นไกลๆเราจะได้แบบ มี ยิงเดี๋ยวยิง stun ไปก่อนสวยครับตัวนาตาย่าเพื่อเราจะฆ่าได้หรือเปล่านี่ไม่รู้อีกที ที่จริง combo มันน่าจะ ดีมากเลยนะครับถ้ามันอยู่แบบ ฝั่งตรงข้ามอยู่แบบเป็นหมู่หลายๆคนนั้น ซัด skill 1ไปก่อน skill 2 skill 1อีกทีนะครับแล้วก็ ulti สักทีแล้วก็ skill 1อีกทีประมาณนี้ นี่คือเซต combo ที่ รับรองถ้าได้โดนแล้วนอกจาก slow stun หนืดทุกอย่างคือแบบ ไปไหนไม่ได้อะ เรียกได้อย่างนี้เลย skill 2ใส่เข้าให้ รู้สึกว่า skill 2ของนางจะโดน nerf ไปนะระยะการผลักมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า ก็ยังควร nerf ไหมก็อาจจะควร nerf อยู่นะถ้าเทียบกับ ลอเรียวอะ ลอเรียวนั้นผมเฉยๆนะมันก็อาจจะต้องอยู่ที่คนที่ลำเก่งได้แหละลอเรียวแต่มันก็ไม่ได้แบบโกงในขนาดนั้น มันต้องลอเรียวมันต้องเจอพวกคนที่เป็นเล่นสายแทงสายอะไรหนาๆเยอะๆอะแล้วลอเรียวมันจะลำสู้พวกนั้นได้แต่ถ้าโดนพวกแบบ burst damage ชุดเดียว ส่วนมากคือลอเรียวจะเล่นไม่ค่อยออก แต่อิลูเมียนี้ผมยังให้อยู่นะแบบ นี่ขนาดลองจับเล่นมาดูนี้แบบถ้าอยู่มีระยะของนางนะนางได้โจมตีนางได้ปล่อย skill คือแบบ การป้องกันก็ดันป้อมได้ยากด้วยแถมแบบ เปิด map เปิด ulti ให้เพื่อนได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ การเข้าถึงตัวใช่การเข้าถึงตัวอิลูเมียเหมือนจะง่ายนะแต่ถ้ามันไล่ skill ทุกอย่างใส่หมดนั้นการเข้าถึงตัวมันค่อนข้างยากเลยแหละ กว่าจะถึงตัวถ้าแบบไม่ได้แบบต้องแบบเป็นพวกที่เหมือนด้วงอะด้วงได้เพนได้ที่แบบเดี๋ยวลิงอย่างเงี้ยที่แบบว่าชุดเดียวที่แบบอย่าให้นางเห็นนะ แล้วก็มาชุดเดียวอะตาย แต่ถ้าแบบ ค่อยๆเข้ามาไม่มีทางที่จะถึงตัวหรอกโดนพวก skill โอ๊ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยโอ้โหใช้ flicker ฟรีเลย อินเทอร์เน็ต โอ้เมื่อกี้แบบจะใช้ flicker แล้วหลบมาก่อนไงแต่แบบ <laughs> เน็ตอยู่ดีก็เพิ่งหามาโอเค stun สวยครับเนี่ย ยิ่งเป็นตัวแบบตัวโล่ออกของแบบโอ้โหเดี๋ยวเกือบตายเกือบตาย โอ้ไม่เอาไม่ warp ตรงนี้ไม่ warp ตรงนี้ ถ้าเมื่อกี้ตัวโล่น่าจะออกแบบการพวกซีเซียผมว่าน่าจะรอดอยู่นะ เนี่ยโดนทีๆแบบ ถ้าคนที่จะหนีอ่ะค่อนข้างยากเลยแหละทั้งหนีทั้งเข้าหาแต่ว่าเป็นตัว mage ที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับผมสำหรับ การเข้า fight นะ ในการแบบไม่เชิงว่าเข้า fight หรอกในการแบบทำจังหวะให้เพื่อนอ่ะ แล้วมีแบบ skill มันถ้าออกแบบ damage ครบ damage มันแรงนะ ชุดหนึ่งก็หายเหมือนกันอ่ะเป็น คุณแม่ที่โคตรกวนประสาท อันนี้แบบไม่ค่อยหยิบมาเล่นไงพอหยิบมาเล่นรู้สึกว่ามันเป็น mage ที่ ถ้านึกถึง mage แรกๆที่ให้หยิบไปลง rank ก็ยังโอเคนะครับสำหรับ เอ้ยเดี๋ยวโตโลโอ้ดีว่าโตโลว่ะตอนแรกเมื่อกี้คิดว่าแพนด้าแต่แพนด้านี่แบบมีสิทธิ์เหมือนกันนะโดนชุดเดียว แล้วผมไล่ skill ไปแล้วด้วยไง โตโร่มันไม่ค่อยมี damage ก็เลยแบบรอดมาได้หน่อยนะ นี่แน่ทักทายก่อน ก็ถ้านึกถึงแบบพวก mage ถ้าแบบเอาไปลง rank ผมว่าอิลูเมียนี่ได้อยู่ครับ พวกก็ซาต้าเวเลสอะไรพวกนั้นเนาะแล้วก็พวกลอริออตอะไรพวกนี้ยังได้ตูเลนยังได้อยู่พวกนี้น่าจะอยู่ใน list ที่แบบ ถ้านึกอะไรไม่ออกถ้าอยากเอา mage ไปลง rank ก็เอาพวกนี้ไปลง rank ผมว่าน่าจะโอเค โอ้เล่นสวยเว้ยไอตัวนาคอสเรา แต่เล่นแล้วเหนื่อย <laughs> ลองไปเล่นดูกันได้ผมว่านาคอสจะเหมือนอย่างที่ผมพูดเลยแม่งเล่นแล้วเหนื่อย ถ้าเทียบมากับฮีโร่เดี๋ยวนี้นะ นาคอสเหมือนมันต้องพยายามเพื่อที่จะเข้าจังหวะ เข้าไปทำอะไรที่ดูเยอะเกินนะ พอมันเยอะเกินแล้วแบบ มันไม่ได้ damage ถึงเหมือนเมื่อก่อนนะทำให้มันเล่นยากอะผมว่า เล่นแล้วเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแล้วบางทีแบบหวังผลไม่ค่อยได้ด้วยนะ ต้องอารมณ์แบบเราต้องนำจริงๆอะนาคอสถึงจะเกิดอะถ้าแบบเกมเริ่มตามแล้วเริ่ม late อะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้เรื่องเลยนาคอสแบบทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> อาจจะแบบไปลอยบ้านลอยอะไรเงี้ยตาม step ได้แต่แบบ เดี๋ยวนี้มันต้องอะไรมากกว่านั้นแล้วไงทีมเดี๋ยวนี้ สวยครับ เดี๋ยวโอ้เยี่ยม โอเคครับตอนนี้ดันไปก่อนโอ้โดน shutdown เรียบร้อย จริงๆพอเริ่ม late game เริ่มแบบ ฆ่าคนได้เยอะแล้วอะไรอย่างนี้นะครับถ้า save ชีวิตตัวเองได้ก็ save ไปเถอะผมว่า อย่าให้เขา shutdown เราบ่อยๆถ้าเขายิ่ง shutdown เราได้ตังค์มันจะยิ่งแบบ ถ่ายเทไปฝั่งนู้นเยอะนะกลายเป็นว่าเกมที่เราอาจจะนำเราอาจจะแบบ กลับมาตึงได้เลยอะ เพราะว่ามันปรับใหม่สำหรับ เงินที่มันห่างกันเกินนะจะแบบฝั่งเรา shutdown ได้อะ มันจะมีเงินค่อนข้างจะเท่าตัวเลยนะเพื่อไปให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ใช้อ่ะ มันก็พยายามปรับสมดุลไม่ให้แบบเกมมันดูห่างกันเกินนะครับเวลา แบบว่ามันมีการเข้า fight เข้าอะไรแบบเมื่อก่อนอ่ะพอเงินห่างมันก็หวังผลได้แล้วว่ากูชนะแล้วอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วไง เฮ้ยโตโร่น่าจะได้อยู่นะนี่นะ step combo 1 2 3คือแบบโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วผมไปฆ่าใครได้วะเดี๋ยว จะใช้ใส่โตโร่ mage แย่จัด <laughs> ขอโทษนะบางที เราใช้ใส่โตโร่ไงเราไม่เห็นว่ามันมีไอตัวของ ไอลาวิลอยู่ข้างบนว่ะ <laughs> เนี่ยเป็นไปลาดไอตัวนาคอสหมด โอเคไปครับไปโจมตี อย่างเบาเลยโจมตีธรรมดาปุ๊บหนึ่งนี่ step 1 2 3เดี๋ยว เฮ้ยสวยเฮ้ยได้เราวะ ได้ไงวะโดนไอ้ลูกไฟเล็กๆเมื่อกี้น่ะ กลับบ้านก่อนนะครับตอนนี้ จะเล่นแบบบทสตรีมเมอร์แน่เลย สถามช่วยสามว่ะสามทางนะ เก็บไปก่อนโอเคแต่จริงนี่เราก็ เขาก็ไม่ค่อยได้เก็บ buff มังกรเลยเท่าไหร่นะ อย่าลืมนะครับผมพูดตลอดเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนแม่งยิ่งในตำแหน่งฟาร์มเลยทำไมผมไม่ไปฟาร์มเอา buff มังกร buff Dark Slayer ให้เพื่อนวะโคตรจำเป็นเลยจริงๆ แต่ก็ไม่มีใครเอา ผมไม่เข้าใจเหมือนกันตรงนี้ ผมไปช่วยข้างบนก่อนนะครับไม่รู้แม่งมันจะแหลมอะไรขนาดนั้นไม่รู้มันจะหิวอะไรขนาดนั้นโอ้โหแม่ง เทลเราเอามังกรคนเดียวได้วะโอ้ยเจ๋ง ไม่รู้จะหิวอะไรขนาดนั้นเข้าไป ลึกจังเลย ผมแย่ง buff มันก่อนนะครับผม ไหนๆมันก็อยู่ข้างบนละผมอยู่กับเทลคอยดันป้อมเลยดีกว่า โอเคมาแน่เทลจะแย่งยังไง ไม่ให้หรอกฉันก็ต้องการ ลด cooldown เหมือนกันนะจะได้ใช้ skill ได้แบบต่อเนื่อง ลาวิวนี่นะครับผมโอ้เดี๋ยวมากันละ แล้วแบบ support เราเป็นเรียวมะที่เป็น sup สายไล่ข้าวอะ <laughs> แม่ง carry กับ mage ต้องดูแลกันเองเฉย ได้ไหมโอ้ ulti ไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้ แล้วนาคอสอยู่ดีเข้าไปทำไมอะ จะไปตีป้อมเหรอโอ้ยรีบไปเราชนะได้นะจริงๆแต่ไม่น่าไปรีบอย่างนั้นกลายว่าแม่งไปแจกเขาเปล่าๆโยนละนาคอสโยนเฉยเลยว่ะ ตายละโอเคขอเปลี่ยนคำพูดไหวไหมเนี่ยฟอร์เรนยังเดี้ยงเลย <laughs> โอเคเราถอยมาก่อนนะครับ โหแม่งโตโร่ยังอึดเลยเมื่อกี้ซัดไป skill ส่วนโอ้เดี๋ยวเรียวมะโอ้ยไม่ได้ว่ะ เรียวมะของโรมา ทำไมไอ้นั้นจะเอาของโรมรีบพิมพ์จัง ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกที โอเคเปิด ulti ใส่ครับตุ้ม damage 1,500โตโร่ไม่ตายสักทีโอ้โหไม่อึดจัง โอเคเข้ามาลำ ได้เฉย ไม่งั้นก็ออกล้าง ล้างเหรอ ล้างก็น่าจะเหมาะอยู่นะ มีหน้านี่ว่ะ แล้วไอเรียวมะออกอะไรอ่ะ น่าจะออกสตัน น่าจะถ้าจำได้นะเมื่อกี้ เดินเล่นแล้วตอนนี้แทนไม่ทำอะไรแล้วว่าดัน3ทางได้แล้วครับอะไรอะไรมันจะง่ายขึ้นมาหน่อยนะ ถ้ารูปเกมแบบเราจบเขาไม่ได้แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีคลิปช่วยดันอยู่ถ้ามันแบบว่าไม่ห่างกันจริงๆนะอุ้ยได้เฉย เดี๋ยวไปฆ่าใครได้เอาอีก2ตัวโอ้โหแม่งจังหวะพอดี โอเคสวยครับดันครับสวยเนี่ยดันไปต่ออ๋อป้อมแตกก่อนพอดี ฆ่าได้ไม่หมดว่ะไม่เป็นไรแล้วกัน victory จ้า ได้ MVP จ้า แล้วก็เหรียญทอง mage ด้วย เยี่ยมไปเลย ก็ damage รับไป 9.1 แทบไม่โดน damage เลยนี่หว่า แล้วก็สร้างความเสียหายไป 20 นะครับ ส่วนมากคือน่าจะออกแนวแบบ support เพื่อนมากกว่านะ แล้วก็มีโอกาสไปได้ลาดเขาเลยได้คะแนนมาเนาะโอเค 12.6 นะครับผมอ๋อบอลเลนก็เก่งอยู่ โอเคก็ได้ครับ เรานำเขาเยอะแล้วแหละ จริงๆก็จบได้ง่ายเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ก็มานี้นะครับสำหรับอิลูเมียนะ ก็ใครใช้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ เราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าจันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ see you ครับผม